คือไม่มีน้ำไม่เป็นไรฮะคือมีอาหารไหมพวกแตงโมไม่มีด้วยอุ้ย ช่างฮะไม่สนละไปอย่างเดียว นี่ตัวนี้มีที่ขึ้นอุ้ยนั่นไงนั่นไง โจนกบ้าเนี่ย นี่มีสัตว์ด้วย โอ้ยไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก นี่ฮะ นี่ตัวนี้มีทางขึ้นด้วยนะไปไปไป สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Raft นะครับเกมเอาผจญภัย ออกผจญภัยอะไรไปเนี่ยเกมเอาชีวิตรอดบน พื้นทะเลนะฮะไม่ใช่พื้นดินคือตอนนี้พื้นดินไม่มีแล้วน้ำท่วมมาแล้วนะแล้วก็ล่องแพไปล่องแพมานะฮะผมเจอเกาะใหญ่ แต่มันจะเข้าเกาะได้ไหม เดี๋ยวหันไปเลยไปดูก่อนนะฮะคือตัวนี้ฝนตกนะฮะแล้วก็พายุก็เข้าด้วยโอ้โห อุ้ยเดี๋ยว ล่วงเรือนะตกเรือเฉยเลยเมื่อกี้ เอาไปมาเดี๋ยวย่างไอ้หัวหอมไปก่อนนะฮะอาหารเรา แล้วก็คลิปที่แล้วนะฮะไม่ใช่คลิปเมื่อกี้คลิปที่แล้วนะฮะ คือเราก็ได้ค่าฉลามนะฮะไปหนึ่งช็อตแล้วก็เขาก็เกิดใหม่เหมือนเดิมนะฮะ ฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่ตายนะฮะ แล้วก็เราก็ได้เนื้อฉลามมานะฮะแต่เรายังไม่กินตอนนี้นะฮะอุ้ย เห็นเนื้อตัวเองหรือไงฮะ เข้ามาใกล้เลยเจ้าฉลาม ต่อเรือสักนิดนะฮะ โชโช เอาทำไมผมถึงต่อตรงนี้อ่ะน่าทำไอ้ตัวดักไอ้ของเรานะฮะ นี่ตอนนี้คอแห้งมาก เอ้าไม่ได้ต้มน้ำมาอีก โอ้ยทำไมเรือโค้งเข็มอยู่เนี่ย <laughs> แล้วก็อีกอย่างนะคือเราได้ไอ้ตัวนี้มานะฮะ ไอ้ทรายกับ ดินนะฮะ เดี๋ยวเรามีแตงโมอยู่แล้วก็จะคราฟไอ้ตัวนี้ทำไอ้ ดินอิฐบล็อกนะนี่ ไอ้เกียน เฮ้ย เอ้าเมื่อกี้ผมโอ้มันใจนี่เยอะนะฮะ อย่างละ2ด้วยโอ้ตอนแรกก็นึกว่าจะได้ <laughs> ได้อย่างละ3เฮ้ยได้7นะฮะตอนแรกนึกว่าได้7แต่ไม่ได้ คือพายุมันไม่ได้ซัดเรา เฮ้ยเดี๋ยวไปว่าใบเรือขึ้นดีกว่าให้มันพัดไปดีกว่าสร้างเถอะนะคือเกาะใหญ่เรา อุ้ย มีนกด้วยใช่ปะนะฮะตรงนู้น เฮ้ยเราเจอเกาะนะฮะแต่ เข้าไปไม่ได้นะฮะ ว่าไอ้ตัวนี้มันจะต้องตากแดดไปนะฮะ ตากให้มันแห้งนะฮะเรียบร้อย อันนี้เราก็ล่องเรือแพไป คือไม่รู้ว่าพายุมันจะพัดเราไปไหน พัดไปไหนก็ช่างเขานะฮะ เราก็แค่ไปตามสายลมก็พอ เรียบร้อยฮะแตงโมเราหมดละ จิบอาหารมาให้หมด แล้วก็กินน้ำสักนิดนึงอึกนึงเต็มเรียบร้อยฮะแล้วก็เผาไว้ คือตอนนี้ไอ้ทรัพยากรที่เราหาได้คือช่วงนี้คือมีแต่ไอ้ของทรัพยากรที่อยู่ใต้เกาะนะแล้วก็เราต้องเอาทรายกับดินนะฮะมาคาบเป็นเจ้าอิฐบล็อกตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะมาเรียนรู้นะฮะแล้วก็จะได้เตาเผาตัวนี้มันจะเอาไปเผาแร่เหล็กนะฮะแร่เหล็กที่เราขุดมาได้ แล้วก็จะได้ทำนู่นทำนี่สักทีนะฮะ เอ๊ะมีดินด้วย มีกระจกอะไรเยอะแยะนะแต่ที่รู้เราต้องรอไอ้นี่มันแห้งก่อน รอสักครู่นะฮะ ทุกคนนะตอนนี้พายุก็ได้หมดไปแล้วนะแล้วผมก็มาเจออีกเกาะหนึ่งนะฮะนี่เกาะหน้าเป็นเกาะใหญ่พอสมควรนะแต่ไม่ใหญ่เหมือนเกาะเมื่อกี้หรอกนะฮะ ตอนนี้เราก็ต้องมุ่งไปที่เกาะนั้นนะเดี๋ยวผมต่อแพเพิ่มก่อนนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมืดจะค่ำแล้วด้วย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แห้งเลย เดี๋ยวเราจะไปจนไปที่เกาะนั้นฮะ ไม่รู้ว่าจะ มันน่าจะมีแค่ไม้เฉยๆนะแล้วก็จะเป็นทรัพยากรใต้น้ำนะตรงนั้นเราจะลงไปแล้วก็คราวนี้คงต้องฆ่าฉลามด้วยแหละนะ ไม่รู้ว่าของพอจะคราฟนู่นคราฟนี้ไหมนะ คือตอนนี้คือเราต้องตกปลาไอ้ ตัวอะไรปลา อะไรที่มันตัวคมๆนะฮะเอามาทำเป็นเหยื่อล่อปลาฉลามแล้วก็ฆ่านะฮะ คือผมจะไม่ขอลงน้ำฆ่านะเพราะมันแบบ อันตรายมากนะฮะ คือมันไม่ได้มีไอ้ อะไรฉมวกเหล็กนะฮะ อุ้ยของ จำเป็นนะฮะ ขาดไม่ได้เลยไม้กับพลาสติกเนี่ย ไปต่อเรือนะฮะ นี่ที่ดักไอ้นี่เราก็ใช้ได้นะฮะ ตกปลาเราก่อน คือขึ้นไอ้ลมน่าจะหมดแล้วนะมันมืดอะ น่าจะไปไม่ถึงเกาะ แต่เราสามารถไปได้นะเพราะถ้าเรามีเพียเอ้ยไม่ใช่มีเพีย มีไอ้ อะไรพายที่พายนะไม่พายเอ้าเดี๋ยว รู้สึกผมจะได้อะไรแปลกๆนะฮะ เฮ้ย ได้รองเท้าด้วย รองเท้าใครฟะเนี่ย ว้ามีข้างเดียวนะฮะ เฮ้ยตกแต่งได้วะ วางตรงนี้นะว้ารองเท้าหนึ่งข้างนะฮะเอาไปทำอะไรไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวเป็นว่าเราจะหั่นนี้ไปยัดใส่นี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำไปนี่ก่อนดีกว่า ทำตัวนี้ได้ทรัพยากรเยอะนะฮะ เยอะไหม ไม่มีอะไรเลย นี่มีอุ้ยฝั่งนี้อย่างเยอะฮะ ทุกฮะแล้วไอ้ อิฐบล็อกตัวนี้มันก็แห้งไปเรียบร้อยนะฮะนี่ มันกลายเป็นอิฐที่แบบแห้งเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะฮะ เอาอิฐตัวนี้ไปเรียนรู้ ปั๊บเรียบร้อยฮะ ได้อะไรบ้าง เอาได้แค่เตาเผา มา เฮ้ยเสียงคุ้นๆเสียงคุ้นๆไอ้เจ้าฉลาม แทงไปเรียบร้อยฮะ โอ้ย เกือบพัง 10% ถ้าเราข้ามมันตรงนี้ได้ก็ฟาร์มของได้นะแต่ผมขอไปฟาร์มของพวก ไอ้นั้นในทะเลก่อนนะฮะตอนนี้เสียดายมาก มากก็ช่างนะฮะ เสียดายยังไงเราก็ได้มาแค่นี้แหละ แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวมันมีเตาเผาเตาเหล็กใช่ปะ เราเรียนรู้มาละอยู่ไหนอยู่ไหน จะดูว่ามันคราฟได้ไหมนะฮะเอ้า เฮ้ย โอ้นี่ต่อ อุ้ยใช้ตัวนี้ตั้ง6ก้อนนะฮะ ตะปูกับเศษเหล็กเรามีเยอะนะฮะแต่เราต้องไปฟาร์มไว้เนี่ย6ก้อน เราขาดอีก4นะฮะ ขาดอีก3ฟาร์มตัวนี้ได้ไหมเนี่ย คือมันมีนะแต่ฉลามก็มีด้วย เอาว่าเราไปฟาร์มที่เกาะอื่นดีกว่านะฮะคือต้องใช้เวลาเดินทางไปอีกสักครู่นึง ทุกคนฮะแล้วก็ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคือตอนนี้ผมเจอเกาะแต่ลงไม่ได้อีกนะฮะคือ ของไม่เยอะนะก็เลยแบบผ่านไปนะแล้วก็ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วยอุ้ยผมว่าเราต้องฟาร์มของแล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ขยายเรือออกเป็น ก็ใหญ่พอสมควรนะฮะแต่ก็ไม่ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะ นี่ก็เข้าสู่วันที่4อยู่นะฮะยังไม่ได้ไปไหนเลย อยู่ที่เดิมนะคือฟาร์มของฟาร์มนู้นฟาร์มนี้ แต่ตอนนี้เรือเรามีไฟแล้วนะก็ส่องสว่างได้ละ แต่ไม่มีที่นอน คือของไม่พอนะฮะ ขาดไปตรงใบตอง คือไม่มีใบตองทำแปไอ้ทำที่นอนนะ นี่เดี๋ยวอาหารไม่เยอะ โพเทโต้ เอามาย่างดินะฮะเก็บไว้ทำไม ย่างไปนะฮะ กลางคืนเราไม่หลับไม่นอนนะตั้งแต่ผมเล่นมานี่ผมคือยังไม่ได้นอนสักครั้งเลยนะฮะ แบบอยู่ยันเช้าอ่ะนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะดีดไปถึงไหน เก็บของนะฮะตะข่ายเราก็แบบช่วยได้เยอะนะ เฮ้ยตรงนั้นมีถังเยอะเลย ใบตองก็ขาดคือตอนนี้ขาดใบตองนะฮะ คือจะทำที่นอนก่อน คือถ้าเวลาอากาศคืนบางทีมันไม่เนี่ยฮะมัน ไม่มีลมนะฮะบางทีเดี๋ยวเสียงคุ้นๆอีกละ ฉลาม ไอ้ลากนี้มาไม่ถึง อุ้ย อุ้ยเอา ไว้ลูกกดสร้างตัวนี้ โอ้ยไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนนะฮะ คือไอ้วิธีสร้างมันมีสร้างสองแบบนะนี่ มันมีแบบไม้ธรรมดาแล้วก็แบบไม้ดีกว่าเดิมนะไม้เรียบน่าจะทนทานกว่าเดิมนะฮะ ใช้ทรัพยากรเยอะด้วยแต่เอาเป็นว่าผมขอสร้างไอ้แบบแรกดีกว่าเพราะมัน ใช้ทรัพยากรไม่เยอะนะฮะ คือแบบที่สองมันทรัพยากรมันเยอะนะฮะคือแบบเดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดทีหลังสามารถอัปเกรดได้นะฮะ นี่ เราก็สามารถเปลี่ยนอัปเกรดได้เลยนะฮะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่รับ เดี๋ยวถัง เราจะพลาดถังไม่ได้ เราจะพลาดถังไม่ได้ คือถังของมันมีเยอะไงฮะฟ้าบ ถึงไหมถึงพอดีฮะ ลากมาลากมา เรียบร้อยเฮ้ยถังมาอีกแล้วคราวนี้ไม่ต้องลากหรอ นี่อะของที่มันติดอยู่ใน ตะข่ายเราก็เก็บเอานะฮะ นี่ถังมีอะไรบ้างปะเนี่ยโอ้ย คือถ้ามันได้น็อตก็ดีนะน็อตเราจะมาทำเป็น ของนะคือตอนนี้เรามีของเหล็กแล้วนี่ได้ของตัวคือมันขาดแค่น็อตอย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้คือ เช้ายัง ไม่มีเกาะเลย เดี๋ยวลองทำที่นอนดีกว่านะฮะ มาครับมา ก็อะไรไปแทนดิ ทำที่นอนตรงไหนมัน ทำแขวนได้ไหม ไม่ได้นะแบบเฮ้ย ที่นอนทำแขวนได้นะฮะ เฮ้ยน่าสนใจ คือเราจะไม่นอนกับพื้นหรอกนะฮะเดี๋ยวเราจะทำไม้นะฮะ มันต้องใช้ไม้2อันอ่ะ ถ้าใช้อุ้ยเกือบตกเกือบตก เราจะนอนฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันติดใบเรือไหม อุ้ยอุ้ย อ้าว เจอเกราะนะเจอเกราะเจอเกราะ ผมนอนฝั่งนี้นะ สูงนิดนึง เดี๋ยวเอานี่เดี๋ยว ยกไปเรือดิ จะยก คือขอย้ายไปเรือสักนิดนะฮะ เราจะไว้ข้างหน้านิดนึง นี่แล้วก็ได้ที่นอนแล้วฮะที่นอนจำเป็น มีปฏิทินด้วยนะฮะ เฮ้ยแต่ผมเจอเกาะใหญ่นะฮะ วีของนี้เดี๋ยวขยายแพสักนิดนึง วัวสลามมันมาเซาะแพนะสลามเซาะแพนี่แบบเอ้า ไม้หายไปไหนหมดไม้ โอ้ยพลาสติกเยอะแต่ไม้ไม่มีเลยนะฮะ ทุกคนนะคือตอนนี้ผมก็ได้ทำไอ้ สมอเรือเราเรียบร้อยนะสมอเรือจำเป็น <laughs> เดี๋ยวคราวนี้เราจะขึ้นไปสำรวจเกาะนะไปตัดไม้บนเกาะกัน ตอนนี้ไม้ไม่มีนะฮะ แล้วก็บนเกาะนี้มันมีอะไรเฮ้ย เดี๋ยว เอ้านกเฮ้ยนกมันเอาหินมาโยนใส่หัววะ บ้าเอ้ย เดี๋ยวสามารถตายได้เลยนะฮะนี่ ชิบหายละ คือเราอยู่ได้ไหมเนี่ยโอ้ยไอ้นกบ้า นี่แต่มันต้องมีธนูใช่ปะ สามารถฆ่านกได้แต่ตอนนี้มันมีแค่ลูกดอกนะอุ้ย เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วสิ เอามาขอขึ้นไปตัดไม้นี่แป๊บหนึ่งนะ ฉลามคงไม่ ฆ่าเราหรอกเดี๋ยว เก็บของพวกนี้ไปก่อน มันเต็มกระเป๋าแล้วไป คือไม่มีน้ำด้วยไง น่าจะกินน้ำก่อนขึ้นมา ไปว่าไปสำรวจเกาะอ่ะอุ้ยไม่โดนหรอก คือไม่มีน้ำไม่เป็นไรฮะคือมีอาหารไหมพวกแตงโมไม่มีด้วยอุ้ย ช่างฮะไม่สนละไปอย่างเดียว นี่ตัวนี้มีที่ขึ้นอุ้ยนั่นไง โจนกบ้าเนี่ย นี่มีสัตว์ด้วย โอ้ยไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก นี่ฮะ นี่ตัวนี้มีทางขึ้นด้วยนะไป สำรวจเกาะอุ้ยแตงโมนี้กินแทนน้ำได้ มีต้น เอ้ยข้างบนเอ้ยเดี๋ยวข้างบนขึ้นไปให้สุดขึ้นไปให้สุด เอาเจออะไรอีก เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวโอ้ยหมู เรียบร้อยฮะ ทุกคนฮะ เรียบร้อยเลยโอ้ยเจอทั้งนกทั้งหมูคือของหายหมดเลยอ่ะโอ้ยเซ็งเลย เกือบลงคงอยู่อุ้ย เอ้า เดี๋ยว มาตายรอบสองอุ้ยนก บ้างเยอะจังฟะ นกมีตัวเดียวนะแต่มันอุ้ยไม่อยู่แล้ว ทุกคนฮะตอนนี้คือเราต้องทำการขยายเรือแล้วนะเพราะไอ้ตอนนั้นฉลามมันมาแทะเรือเรานี่มาแทะฝั่งนี้คือเราต้องปิดตรงนี้ไว้นะ นี่ปิดไว้เลยนะฮะปิดไม่ให้มันแทะได้นี่เรียบร้อยหมดไม้พอดีนะฮะ คือทำกันไอ้เนี่ยไว้ทำกันไอ้ ตะข่ายดักขวางเรานะคือถ้าไม่ทำ ไว้มันคือแบบมันก็จะมาแทะอย่างเงี้ยแหละนะฮะก็แบบเสียไปเลยแต่ทำแทะพวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะแทะพื้นนะแต่ตัวนี้มันทำยากไปนะทรัพยากรเยอะ วิเราเจอเกาะเล็กนะฮะ สมอเรือไปได้ไหมเนี่ย ถ้าลงเกาะเล็กลงได้นะแต่ถ้าลงเกาะใหญ่ไม่ได้นะฮะ คือไม่ไหวจริงๆวิเดี๋ยวเสียงคุ้นๆเสียงคุ้นๆ เสียงคุ้นๆเสียงคุ้นๆ แทง รู้สึกมันน่าจะใกล้ตายแล้วนะ ดูนี้ไม่กี่ทีนี่ล่วงแล้ว เดี๋ยวเจ้าได้ล่วงแน่นะฮะ เราจะได้ฆ่ามันรอบที่สองแล้วนะฮะ กี่รอบโอ้เดี๋ยวขึ้นเกาะเล็กดีไหม อยากไปฟาร์มไอ้ที่อยู่ใต้เกาะนะฮะไอ้พวกแร่อะไรต่างๆไม่รู้จะหันสมอเรือไปได้ไหมให้หันใบเรือ เดี๋ยวขอฟาร์มของก่อนแถวนี้ก่อนน่าเดี๋ยวเราค่อยหันไปอยากได้กล่อง ได้ถังกล่องบ้าอะไรไปเนี่ยถัง คือมันมีพอไหม จะทำไอ้ตัวเนี้ย คาบทางก่อนนะฮะ แล้วก็ฉลามมันน่าจะฆ่าไม่ยากนะ นั่นน่าจะใกล้ตายแล้วแหละ เดี๋ยวขอเอาทางนี้ทางท้ายแล้วก็ไปเลย หันสมอเรือไปเลยหันใบเรือไปเลยนะฮะ ลูกเขาจะไปหาให้เราไหม ไปฮะ ง่าไป คือลมมันไปทางไหน คือตอนนี้ลมนิ่งเลยนะฮะนิ่งกริบเลย สรุปไม่น่าจะไปนะฮะอุ้ยไปอยู่นะนี่ ไปอยู่อุ้ยเอาตกเรือตก อุ้ยฉลามเกือบล่อนเอาเราไปอีกแล้ว จะไปฟาร์มของใต้ไอ้นั่นกันจะได้มาทำเตาเผาสักทีนะคือตอนนี้รอแค่เตาเผายังไม่ได้ทำเลย มีเตาเผาเราก็ได้เผาแร่เผาอะไรนะฮะจะได้เลื่อนขั้นแล้วจะได้ใช้ของเป็นของเหล็กแล้วนะตอนนี้เราใช้แบบของแบบโลโลอยู่นะฮะ แต่ก็ไม่โลหรอกคือแบบอย่างน้อยก็ใช้ประโยชน์ให้เราได้นะ ไป มีหีบด้วยถังนี้มีก้อนหิน เอาก้อนหินไหมค่าซะดีๆถัง เอาวางไม่โดน โดนแน่ฮะคราวนี้ โชว์ นี่มีที่ฟาร์มอุ้ยก้อนหินพอดีเลย มาเราจะอยู่ที่นี่กันนะฮะแต่เสียดายมันมืดแล้วอะ ไม่เป็นไรอะมืดก็ช่าง มืดก็ช่าง ไปใกล้ๆก่อนเลย ทำไมเข้ามาทางนี้ฟะเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปน้ำรอบหนองก็ได้ให้รอบเกาะ <laughs> รอบหนองบ้าเลย สร้างแพเพิ่มได้ไหมนี่สร้างได้นะฮะมีมาเยอะอยู่ ขอทำกันในตัวนี้ไปก่อน ทำกันใบเรือไปนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่เป็นไร ว่าเหลือแค่ฆ่าเจ้าฉลาม ฉลามเจ้าอยู่ไหนเอ่ย คือเราจะไม่นี่เราจะไฟเลยนะฮะ คือเขาน่าจะใกล้ตายแล้วแหละ แต่อยู่ไหนเอ่ย เอานี่ไงนี่ไง อุ้ยโดนเราด้วยโดนเราด้วยมา อะไรฮะ มาดิ มา ต้องมีเทคนิคแทงซ้ำสอง มา โดนด้วยโดนด้วย เจ้าฉลามวายเดี๋ยวเราขอขึ้นไปรีเลือดสักนิดกัน ขึ้นแป๊บขึ้นแป๊บโอ้ยใจหายใจคว่ำใจหายใจคว่ำ <laughs> ถ้าตายมานี่ของหายหมดเลยนะแต่ฉลามมันไม่แรงนะไม่แรงเท่ากับหมูป่ากับไอ้นกนะ คือเราน่าจะโดนได้อีกทีหนึ่งเดี๋ยว แต่มันอยู่ไหน อ๋อเจอแล้วมา อยู่ไหนพร้อมไฟพร้อมไฟเรียบร้อยฮะ ล่วงแล้วว้า บอกแล้วเขาใกล้ตายคือถ้าเขาตายเราก็รีบไปฟาร์มเลยฮะเดี๋ยวขึ้นน้ำก่อนขึ้นน้ำก่อน ขาดอากาศหายใจ อุ้ยล่วงสักทีนะฮะ เดี๋ยวขอเติมน้ำแป๊บนี่เดี๋ยว ไหนมีตรงไหนตรงนี้ดินหรือหินวะเนี่ย คือมองไม่ออกอ่ะมันเป็นเวลากลางคืนนะสตูดหินชัดๆเฮ้ยเดี๋ยวมีเปลือกหอยด้วย เอ้า <laughs> เมื่อกี้ผมลองกดขุดเลยเมื่อกี้ นี่ได้แร่ copper นะฮะแร่ทองแดง ทองแดงเอาไปทำอะไร อ๋อน่าจะไปเผาก่อนนั่นแหละนะไอ้นี่น่าเป็นหิน เดี๋ยวจะแร่อะไรกันหมด เฮ้ยใบตอง ตัวนี้น่าเป็นแร่ไอ้แร่เหล็กนะฮะนี่ใช่ปะเฮ้ยถ้าได้เยอะขนาดนี้น่าจะทำอุปกรณ์ได้เยอะเลยนะอ้าว บอกเลยได้เตาเผาแล้วเราได้ของใหม่แน่นอนนะฮะกูไปครับ กูไป คือถ้าฉลามมาเขาไม่บอกนะว่าฉลามมา <laughs> คือมันจะมาแบบรวดเดียวเลยนะแบบเข้ามากัดเราเลยเราถึงจะรู้ว่าฉลามเกิดนะ ตรงนี้อะไร แร่ copper แร่ copper ส่วนมากมันจะไปทำเป็น แบตเตอรี่เหรอคือมันมีแบตเตอรี่นะฮะ copper มันเป็นทองแดงเลยมันน่าจะทำปฏิไฟฟ้าปฏิกิริยาไฟฟ้า <laughs> คือไม่ค่อยรู้เรื่องวิทยาศาสตร์เท่าไหร่นะฮะ มาแล้วก็ฟาร์มไปแต่ว่าผมขอฟาร์มสักนิดหนึ่งก่อนดีกว่านะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวฉลามมาฉลามมา นี่ทุกคนอะฉลามเกิดแล้วนะ <laughs> โอ้ยบ้าคือผมฟาร์มรอบเกาะได้พอดีนะ โอ้ยเกือบ ฉลามช่วงไปหนึ่งทีเลย ว่าก็ได้เนื้อมันมาก็มันน่าจะมาล้างแค้นเรานะ เดี๋ยว เอา pickaxe ไปตัดไม้ดีกว่า เอาไม่มีไม้อีก โอ้ย เวลาก็ถือว่าเราฟาร์มได้นะ ว่าเราเก็บเกาะนี้เลยดีกว่าคือไม่มี pickaxe นะ ไม่มีไม้นั่นแหละมีไม้ทำ pickaxe มาก็ย้ายที่นะฮะไป ใบเรือจะไปทางไหนวะเนี่ย เปลี่ยนใบเรือหันใบเรือใหม่นี่ ทุกคนฮะแล้วไอ้ ดินเราก็แห้งนะฮะอิฐบล็อกเก็บมาแล้วก็ทำการ craft เตา นี่เราจะได้ ย่างแล้วอุ้ย จะได้เผาแร่แล้วนะฮะ เตาเผาแร่ เตาเผาแร่เตาเผาแร่ วางไว้ไหนดี คือตอนนี้ที่คับแคบมากก็อยากขยายไอ้พื้นที่อะ ขยายสักนิดหนึ่งนะฮะเอาหมดไม้หมด ไม้หมดไม้หมด งับเรียบร้อย โอ้ยได้อันเดียว <laughs> พื้นที่คับแคบมากคือผมไม่อยากวาง ไว้แถวไอ้เนี่ยแถวริมตรงนี้นะคือถ้าฉลามมันมาแทะคือมันก็ร่วงหมดเลย แถวๆนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เจอเกาะอีกแล้ว แต่ไม่ได้ลงนะฮะ ก็ตอนนี้มีไม้ไหมเนี่ยโอ้ยไม่มีไม้สักอัน มีไม้แล้วจะเผาแร่ยังไงฮะเดี๋ยวเอาแร่มาก่อน คือผมขอเผาเหล็กก่อนดีกว่านะฮะ เหล็กมันน่าใช้ทรัพยากรก่อน เก็บไม้มาได้แล้ว เอายัดเหล็กลงไป งอเดี๋ยวไม่มีไม้ เฮ้ยฉลามเจ้าอีกแล้วเจ้าอีกแล้วเจ้าอีกแล้ว คือต้องฟังเสียงดีๆนะ โอ้ยไม้ก็หมดแล้วจะซ่อมแพยังไงครับเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเราเผาแร่กันสักครู่นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีเรียนรู้ไหม ไอ้แร่เหล็กเอ้ยมีนะฮะคือต้องเรียนรู้ก่อน ไม่เป็นไรฮะเรามีเยอะ แต่ครับนี่จะขับเยอะไหมเนี่ย ใช้เกียร์น่ะ ไม่ใช่ คือแร่เหล็กมันไม่ได้ใช้นะคือเราจะเอามาคราฟเป็นของมากกว่า มันก็ได้ใช้แหละได้ใช้ประโยชน์นะ เก็บไม้มา ไม้เต็มแล้วเต็มเตาแล้ว ขยายแพดีกว่า <laughs> โอ้ยนี่เดี๋ยว ซ่อมแพนิดนึง แล้วก็ขยายนะฮะ โอ้โหเรียบร้อย แพเราเริ่มขยายใหญ่แล้วนะฮะ ทำไมลิ้นรัวเนี่ย <laughs> แร่เหล็กแร่เหล็กจนไหนเจ้าจะเผาเสร็จแร่เหล็ก เจอเกาะแต่ไม่ได้หลบก็ช่างนะฮะ คือตอนนี้ผมรอแค่ขยายแพนะทำแพ รอ นะเรารอแร่เหล็กเราไป กินน้ำด้วยดิ คือไอ้ที่กรองน้ำมันมีอีกแบบหนึ่งด้วยนะฮะ มันเป็นที่กรองน้ำแบบ พลังงานแสงอาทิตย์ใช่ปะ อยู่ไหนอยู่ไหน นี่นะนี่ แต่มันต้องมีกระจก นะฮะ มีเปียนอนด้วยแต่ต้องมีนี่เฮ้ย เรียบร้อยฮะแร่เหล็กเรา หยิบมาเดี๋ยวไปเรียนรู้กันเรียนรู้กันเลยเรียนรู้เรียนรู้อยู่ไหนอยู่ไหนเอาอยู่นี่ ได้บานพับโอ้เขาเรียกบานพับนะไอ้เจ้าตัวนี้ แล้วก็น็อตเหล็ก มีไอ้พั่วด้วย ชเวลนะฮะ แล้วก็อะไรเนี่ย เนสตะข่ายเหรอที่จับนะฮะแล้วก็มี นี่ที่แทงปลาแบบใหม่นะฉมวกใหม่ แล้วก็มีที่ย่างใหม่ด้วย ว้า แจ๋วแหววเลยฮะ เดี๋ยวรอสักครู่ รอสักครู่รอเหล็กเราอีกนะฮะ คือมันคับต่อไม่ได้อีกคับได้ไหม ดูก่อนดูก่อน ต่อมาใช้เกียร์ อุ้ยขาดอีกแล้วนะฮะ <laughs> นี่คราวนี้เราก็ได้ที่ค่ายเจ้าฉลามใหม่แล้วนี่ฮะเป็นเหล็กใช้เหล็ก2ก้อนนะฮะ คือคราวนี้น่าจะฆ่าโหดกว่าเดิมน่าจะฆ่าได้เร็วนะฮะ ทุกคนนะเอาเป็นว่าเราก็จะมีของดีๆใช้กันแล้วนะฮะคือตอนนี้เรามีแร่เหล็กแล้วไงนะฮะแล้วเราก็ทำของนู้นของนี้แล้วก็แบบฟาร์มได้เยอะขึ้นนะฮะแล้วก็จะขยายเรือแล้วก็สามารถต่อต้านไอ้เจ้าฉลามได้มากขึ้น เพราะตอนนี้แบบใช้เอาไม้แทงมันเฉยๆมันหนียากนะฮะเดี๋ยวนี้คราวนี้เราจะใช้หอกดูนะว่ามันจะหนีเร็วหรือหนี ไวขนาดไหนนะฮะ เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะแล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีฮะ